กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผม ที่ท่านติดตามผมมหาเวย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ท่านให้กำลังแรงใจครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิครับ อำเภอแก่งคอครับผม ก็เป็นIsuzu24ครับนางฟ้าครับผม ก็ติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่พอดีเสียเขาแปลงหม้อน้ำใหญ่มาแล้วครับผมตัวนี้เป็นหม้อน้ำ5ช่องครับหม้อน้ำใหญ่ครับ ก็มีอินเตอร์ครับ มีอินเตอร์แล้วก็เดินท่อ นี่ครับท่ออากาศแปลงใหม่แล้วก็มีท่ออัดครับผม นี่ครับ ท่ออัดข้ามไปฝั่งนี้ครับ นะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบชุดเทอร์โบครับผม มีอยู่ ที่อำเภอแก่งคอครับจังหวัดชัยภูมิ นี่ครับนี่เป็นฝั่งเทอร์โบครับผม เรามี ท่อตัวนี้เป็นท่อคู่3 นิ้วครึ่งครับ เทอร์โบ HX 50ครับ ก็ ย้อนแสงหน่อยนึง นี่ครับ โอเคครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นเมนเก่าครับ ตัวนี้ใช้เมนเดิมทำเป็น พอดีเสียเขามีท่อแฝดแล้วครับผม บอยช่างบอยเอาลองเร่งเว้ย นี่ครับมาฟังเสียงครับผม นี่ครับเสียงปูครับผม นี่ครับเสียงกอปูครับผม นี่ครับเสียงยาว ก็ต้องเร่งแห้งปะนะดอกเร่งเบาๆเอา ลองเร่งเลย นี่ครับเขาปูยาวเอาเร่งไปเรื่อยเร่ง เป็นงานครับ เดี๋ยวอีก พอดีเสียเขาบอกว่าจะขายนี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนี่ครับผม เว้ย นี่ครับ พอดีเสียเขาฝากขายครับผม เดี๋ยวจะแนะนำท่านใดสนใจนะครับ นี่เป็นกระบะครับผม กระบะของมิตซูครับพอดีเสียเขาว่ามาหา ไลค์ให้ผมหน่อยเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องกระบะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ขายครับผม นี่ครับขาย ก็ขายตามสภาพครับ นี่ครับ แม่นบ่เสีย
แม่นครับ
ขายตามสภาพนี้ครับเสียครับ
ครับ
ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
093ครับ 398 6400
เอาช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
093 398 6400
ครับผมนี่เป็นกระบะรุ่นไหน
ของ เป็นกระบะของ KC ของไอ้หลง
ของไอ้หลง ขายตามสภาพ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมพามาดูภายในครับผม แต่คัสซีนี่สวยครับ นี่พอดีเสียเขาฝากขายก็ว่ามาหาไลค์ผมหน่อยเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนี่ครับ ก็ติดต่อได้ครับผม นี่ครับพร้อม อันนี้มีเมียดำผมด้วยเนาะ
มีครับครบชุดครับ
ครบชุดก็ป๋าเสียเขาบอกว่าครบชุดครับ แต่เข้าไปข้างในได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับพวกเป็น
เดี๋ยวนี่ครับ ตัวนี้มีแม่ดำด้วย เดี๋ยวนะผมพาไปดูแม่ดำนี่ครับอ๋อนี่ครบชุดตัวอย่าง เดี๋ยว
ครับครบชุดครับ
ครบชุดนะติดตั้งได้เลยตัวอย่าง
ครับผมครับคือเอาไปใส่วางได้เลยครับจำได้เลย
เอาไปใส่วางได้เลย เอาไปใส่วางได้เลยครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเสียได้ครับผม เสียเจ้าซื้อยังไงวะ
เสหนุ่ยครับ
เสียหนุ่ยครับผม นี่ครับ เจ้าของครับ เสียหนุ่ย เป็นกระบะดำของมิตซู นี่ครับ ก็คือช่วงล่างนี่ครบครับผม แต่ก็ว่ากระบะก็มีนิดหน่อย คัสซีสวยครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูคัสซี นี่ครับผม พอดีมาติดตั้งให้เสียหนุ่ยครับ ก็เลยเสียหนุ่ยก็ปลดออก ปลดออกปุ๊บก็ใส่ ถังน้ำแทน โอเคครับผม นี่กระบะก็มีผุนิดหน่อยครับ แต่คัสซีสวยครับผม ท่านใดสนใจติดต่อเสียหนุ่ยได้ครับผม ก็ไม่ผ่านนายหน้าครับ ติดต่อเสียหนุ่ยได้เลยครับผม ไม่มีนายหน้าครับผม <laughs> เสีย เอาฝากเบอร์โทรติดต่ออีกทีนึง เอาบอกเลย
093ครับ398 6400
โอเคครับผม ครับ ขอบพระคุณครับ โอเคครับผม วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคิวต่อไปผมก็จะไปอุบลครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับ ที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาเว ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ท่านติดตามผมมหาเวครับผม ผู้ติดตามก็ประมาณ 6,000 น่าจะได้แล้วครับผม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตไปลองรถกันครับ สวัสดีครับผม